สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องบริษัทได้รับเงินชดเชยค่าความเสียหายค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัททำสัญญาเช่าตึกกับผู้ให้เช่า ซึ่งเป็นการเช่าแบบระยะยาวเกิน 3 ปี ต่อมาผู้ให้เช่าต้องการขายตึกดังกล่าวให้กับคนอื่น ผู้ให้เช่าจึงขอให้บริษัทยกเลิกสัญญาเช่าก่อนครบกำหนดสัญญา
ครับ
แต่บริษัทคิดว่าบริษัทเสียค่าตกแต่งตึกไปเยอะพอสมควรและยังใช้ไม่คุ้มต่อเงินที่เสียไป จึงเรียกเงินชดเชยค่าความเสียหายดังกล่าวจากผู้ให้เช่า
ครับ
ตอนแรกผู้ให้เช่าก็ไม่ยอมจ่าย แต่ภายหลังก็ไกล่เกลี่ยกันได้ ผู้ให้เช่ายอมจ่ายค่าชดเชยค่าความเสียหายให้แก่บริษัท ถามว่าเงินชดเชยเนี้ยบริษัทต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าคะ
กรณีบริษัทได้รับเงินชดเชยค่าความเสียหาย จากการยกเลิกสัญญาเช่าจากผู้ให้เช่า ไม่เข้าลักษณะเป็นรายได้จากการขายสินค้าหรือให้บริการ บริษัทไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
แล้วภาษีเงินได้ล่ะคะ
ในส่วนภาษีเงินได้ บริษัทต้องรับรู้เป็นรายได้อื่น ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ โดยที่เงินค่าใช้จ่ายตกแต่งอาคาร บริษัทก็สามารถ write off เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท ได้ทั้งจำนวนเช่นเดียวกันครับ
อ๋อเหรอคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ